ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่ สิบวันพฤหัสที่สิบเก้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ วันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมื้ออื่นกับวันที่ยี่สิบเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบ ครับโปรแกรมพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อคืนนี้ก็ออกเก้าศูนย์สี่เจ็ดหกห้านาะครับเนาะ ล่างสี่เจ็ด ครับเอาโปรแกรมพามาตามต่อกับเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เซียนหนองคายรู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ หลุดเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ ครับ เอามาตามกันต่ออีกครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบ มค สองห้า หกหก ชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ ลาวพัฒนา เซียนหนองคาย บนล่าง วิ่งลูด มาวิ่งรูดสี่กับห้าครับ เอฟ ซี รูดสี่กับห้า ครับ เลขจับคู่เพิ่นเนาะครับเนาะ จับคู่บนล่างนะครับเนาะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ หลักสี่นี่หลักสาม สามแปด สามเก้า สามศูนย์นะครับเนาะ ครับวันนี้เพิ่นก็เน้นให้ที่ ติดสี่ติดห้าเนาะครับเนาะ ครับ เน้นให้หกหางนี่เนาะครับเนาะ ครับโอ้บรรยากาศลมดีดี ครับบัดนี้ส่วน ส่วนตัวที่เพิ่นบ่ได้เน้นเนาะครับเนาะ ครับบ่ได้เน้นก็มีสามแปด สามเก้าสามศูนย์ ครับตัวเพิ่นบ่เน้นเฮามักเฮาก็ เอานำก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม นะครับกับตัวนำ นะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอทบทวนเทื่อนึงนะครับเด้อเอา ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆ ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม เอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ส่วนจับคู่โอเลขจับคู่มันก็มีสามมีสี่มีห้าเนาะครับเนาะ มีแปดมีเก้ามีศูนย์ ครับจับคู่ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ สามแปดสามเก้าสามศูนย์ กะเพิ่นเน้นที่ติดสี่ติดหาเนาะครับเนาะวิ่งรูดเพิ่นให้สี่กับห้า ครับแต่ถ้าซุ่มสามหานี่เฮามักเข้าก็เอานำ เอฟ ซี เนาะ ครับมักตัวเดียวเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย งวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะบ่เข้า เลขวิ่งก็หลุดไปเลขจับคู่ก็บ่เข้า ครับวันนี้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะเทื่อมันเป็นจังบุญ ก็รู้สึกว่าก็จะมีส้นกันอยู่หลายค่ายอยู่ครับเลขซุมนี้ บ่ว่าจะเป็นเก้ เก้เลขวิ่งก็มีส้นเนาะครับเนาะเก้เลขวิ่งก็มีส้น นะครับ กับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับผม โอ้ลม ลมดีแท้เนาะ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญก็คือโชคคือลาภเนาะ เอฟ ซี เนาะขอให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบมกราคมหกหกนี้เนาะครับเนาะ กับเซียนหนองคายขอให้เขาปังๆเด้ออาจารย์เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ พอได้ เอฟ ซี พอได้ซื้อ ปลาทูเนี่ยว่าท่าน <laughs> พอได้ซื้อปลาทู ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลานเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม